อ่ะเห็นให้ไปสัมภาษณ์ล่าสุดเรื่องที่ไปอังกฤษใน part หนึ่งของชีวิตที่จะต้องแบบว่าความปลอดภัยเออมันเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ค่ะ ต่อสู้เนาะ survivor เนาะ มันก็คือผู้หญิงคนเดียวแหละค่ะที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศต่างเมืองอะไรเงี้ยแล้วโบอ่ะไม่เคยไม่เคยได้ใช้ชีวิตคนเดียวเนาะก็จะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไหวพริบทางการเอาตัวรอดสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าเออเออเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของคนที่นั่นกับเราอ่ะมันต่างกันนะอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า nature ของคนไทยเนี่ยเวลาใครมองตากันอ่ะเขาก็จะแบบยิ้มให้
อ่า
แต่ว่าที่ที่ต่างประเทศเนี่ยการมองตาถือว่าแปลก
อ่า
เขาบอกคนที่อังกฤษอ่ะส่วนใหญ่เวลาเขาขึ้น tube ขึ้นใต้ดินขึ้นรถอย่างเงี้ยหรือว่าเดินทั่วไปอ่ะเขาไม่มองหน้ากันค่ะ
ก็คือไม่สนใจใคร
เขาก็เล่นโทรศัพท์ทำนู่นทำนี่ไปแต่ว่าถ้ามองหน้ากันอ่ะจะรู้เลยว่าโอเคอันเนี้ยมันน่าจะมีอะไรที่ไม่ไม่ได้แบบปกติอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนไทยไง
ยิ้มหวาน
ก็เขาก็มองมาแล้วก็
<laughs> ขอบคุณอย่างเงี้ย
แล้วก็แล้วก็เล่นโทรศัพท์ของเราต่อ
อ่า
หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาถาม where you from นี่ก็แบบ I'm from Thailand บอก oh it's very far นะไกลนะ it's so far บอก yes แล้วเขาก็มาทำอะไรก็บอกมาเรียนทำไมมาเรียนที่นี่ ก็บอกเออก็ที่นี่มันภาษาอังกฤษแล้วก็จะได้แบบพูดได้โดยเฉพาะเราอยู่ที่ไหนพักที่ไหนเรียนโรงเรียนอะไรคือถามละเอียดจนแบบว่าเออคนที่นี่เขาอัธยาศัยดีเนาะไม่เหมือนที่ครูบอกเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
พอตื่นเช้ามาครูเขาก็ต้องถามตลอดว่า What are you doing yesterday
อ่าไปทำอะไรมา
แล้วก็แบบทำอะไรเมื่อวานนี่ก็แบบอ๋อเมื่อวานดีมากเลยค่ะหนูได้แบบว่าฝึกซ้อมด้วยมีคนคุยกับหนูในในรถไฟอะไรเงี้ยครูเขาก็แบบเขาคุยว่าอะไรเขาก็ถามหนูนี่ก็เล่าให้เขาฟังภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครูก็บอกว่า next time อ่ะอย่าคุยเพราะว่าแบบโดย nature โดยแบบต่างๆเขาเขาไม่คุยกันคนที่เนี่ยเขาไม่คุยกันไม่มองหน้ากันเขาจะกลับบ้านคุยกันแต่อันเนี้ยเขาหวังอย่างอื่นก็เลยบอกว่า
อืม อืม
หวังแบบ my money หรอแบบ my my watch หรอนาฬิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยบอก no
อ่า
นี่ก็เลย what บอกอาจจะหวังอย่างอื่นไปเลยอะไรเงี้ย
จริงๆก่อนหน้านั้นครูเขาเคยเตือนยังไงบ้างว่า
ครูเขาก็บอกว่าเวลาขึ้นรถสาธารณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเมืองไหนอ่ะอยู่ก็อย่าไว้ใจกับคนแปลกหน้าก็คือ stranger อย่างเงี้ยห้ามคุยคนแปลกหน้าอยู่แล้วเนาะอะไรเงี้ยนี่ก็แบบอ๋อก็คิดว่าคงเหมือนคนไทยหรือเปล่าที่มีทั้งดีและไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็น่าจะดูออกแต่ว่าอ๋อมันคนละ nature กันมันคนละแบบสังคมกันเราก็ไม่รู้ว่าคนที่หน้าตาทรงเนี้ยมันหวังอะไรอะไรเงี้ยเราเราดูไม่ออกจริงๆเลยค่ะหายไวนะคะพี่
ไม่ใช่ค่ะเขาเขาทิชชู่เธอ
ทิชชู่
ใช้ใช้ทิชชู่
ทิชชู่ต้องเข้าแล้วทิชชู่ต้องเข้า
ทิชชู่พอดีใช้เลยว่ามันดีหกเออหกชั้นไงพอ่ดี
ใช
luxury เออหลังจากนั้นม ต้องระมัดระวังตัวการใช้ชีวิตต่อมาจนให้มันจบคอร์ส
ก็ครูก็บอกว่าให้ซื้อแหวนนิ้วนางมาใส่ เราก็ไปซื้อแหวนมาใส่เอง
อ๋ออ๋อแต่งงานแล้ว
ใช่ คือคนคนที่นู่นอะถ้าเห็นว่าโอเค you you มีครอบครัวหรือว่ามีการจองตรีตราหรือว่ามากับผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็จะรู้สึกว่าโอเค ไม่ใช่สาวโสด ไม่ใช่คนที่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรเงี้ย เออหลังจากนั้นพอใส่แหวนอะไรก็ก็ไม่มีแล้ว แต่มีวันหนึ่งไปส่งพี่เล็กขากลับมาค่ะ ไม่ได้ใส่แหวน พอเราก็เดินกับพี่เล็กอะเนาะผู้ชายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ดันลืมไปว่าเฮ้ยขากลับจากส่งจากเขาจากเครื่องบินอะเราต้องกลับคนเดียว
เออ
เราก็เลย มีเอ่อชายหนุ่มสามคนเข้ามาปุ๊บ คนนึงประกบเราอีกคนนึงนั่งอยู่ฝั่งนู้น เราก็เลยแบบ เอ๊ะ คืออะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบมาแปลกๆนิ่งเกินไปอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ โอ้ไม่ได้ใส่แหวน ทำไงดีว่า ก็เลยเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยนรูปเป็นรูปคู่อเล็กตึ้ม
เออ
แล้วก็ทำเป็นแบบ
อ๋อโชว์เออเออ
นางทำอย่างนี้เลย คุยกับเพื่อน
อ๋อ
แล้วนางก็เปลี่ยนที่นั่งไปแล้วก็แบบเฮ้ยร้อนละกู
โอ้เป็นยันป้องกันตัวลูกคู่
อย่างนั้น เป็นอย่างนั้นใช่ขอบคุณหลวงพี่อเล็กด้วยนะ
เล่าให้เล่าให้เขาฟังไหมหลังจากที่อเด็กเขาถึงเมืองไทยแล้วเราจะ
เล่าค่ะ นางก็บอกว่าหรอ จริงเหรอเจอแบบนั้นเลยเหรอ ก็ระวังตัวแล้วกันก็หาแหวนอย่าถอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าคนเห็นว่าใส่แหวนนิ้วนางอะไรเงี้ย
อ๋อซึ่งจริงมันต้องพร้อมใส่เลยนะ
ไม่พร้อม
จริงเหรอ
ไม่พร้อมไม่รีบอ่ะอืม
อ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ยังเด็กอยู่เลยค่ะหนูเพิ่งยี่สิบเก้าเอง
อยากให้ย้อนกลับไปดูเทปก่อนที่ไปอังกฤษจังเลยอ่ะที่โชว์แหวนจุกกระจุกของเราอ่ะ
ไม่อันนั้นก็แหวนนิ้วชี้ไงใส่นิ้วนางไม่ได้มันหลวม
เออ
เขามี plan เปลี่ยนให้ไหมล่ะเพื่อจะแบบเปลี่ยนให้มาเป็นนิ้วนาง
เออ
อาจจะยังนะ
หรอ
อ่าเพราะ
อาจจะยังไม่เปลี่ยน
เออเพราะถ้าใส่แหวนเสร็จปุ๊บก็ไม่มีใครเข้ามากล้ามาแบบว่าคุกคามเรา
เออ
โอ๊ยอันนั้นเอาไว้ให้ใส่ในวันที่มันศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า ใส่เล่นๆเดี๋ยวมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เกิน
ไม่ขลังเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ขลัง
อืมอยู่ดีก็มีสติ